จะพังหรือไม่พังอ่ะ มันต้องดูตรงนี้เลย ตกไม่แตกนะ เพราะว่าเคยตกมาแล้วความสูงประมาณนี้แหละ ลองไหม ไม่ลองเหรอ ลองเถอะ สาม สอง อ่ะสมมติตกแบบนี้แล้วกัน ถ้าถ้าอย่างนี้ ถ้าอย่างนี้จะแบบว่าไม่กล้า เอาแบบว่าเราบังเอิญนะ บังเอิญให้มันตก อุ้ย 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 ไม่แตก เป็นไงทุกคน เออ เอาคว่ำไปอีก แตกไหม เฮ้ย ไม่แตก ได้อยู่ ได้อยู่ทุกคน ตกไม่แตก แข็งแรงมาก พลาสติกอย่างหนาอย่างเหนียวนะ บางทีอะต้องดูตรงนี้นะทุกคน แอดมินว่าช่วงนี้สำคัญที่สุดเลย ของเราที่ขายรุ่นของเราเนี่ย มันจะเป็นแบบพลาสติกตัวล็อก มันจะเป็นตัวล็อกอย่างดีนะ ตรงนี้ไม่แตกแน่นอน จะพังหรือไม่พังอ่ะ มันต้องดูตรงนี้เลย เพราะว่าบางรุ่นที่เขาขายกันนะทุกคน มันไม่มีเชือกรั้งเลยนะ เวลาเราใช้งานเนี่ย เวลาเปิดเห็นป่ะทุกคน ถ้าไม่มีเชือกรั้งอ่ะ ไอตัวนี้จะไปก่อนเพื่อน จะแตกก่อนเพื่อนเลย ของเราถึงเป็นตัวเล็กแบบนี้นะ แต่ก็มีเชือกรั้งฝาให้ทุกแบบ ทุกรุ่นทุกไซส์นะ ยี่สิบห้า ลิตร สี่สิบ ลิตร ของใกล้หมดแล้วนะ มามามา follow me follow me.